ทางพรรคฝ่ายค้านนะครับวิจารณ์ว่าจะมีเงานายกสองคนอะไรเงี้ยครับ
ผมว่าเรื่องนี้คิดไปเองนะครับนายกมีคนเดียวครับชื่อนายกเศรษฐาทวีสินครับ ซึ่งวันนี้ท่านก็บริหารประเทศอยู่แล้วก็ ท่านก็ เป็นนายกคนเดียวของประเทศไทยนะครับไม่มี 2-3 นายกแน่นอนครับ
กับที่ของกระแสว่า ที่ป่วยไม่จริงใช่ไหมคะ คนก็เลย
ผมก็ดูจากข่าวเหมือนกันนะครับถ้ามองจากข่าวแล้วนี่ผมก็เห็นว่าป่วยนะครับ ป่วย ก็ดูมีการ ใส่ เฝือกนะครับทั้งบริเวณคอและแขนเนี่ย แล้วก็ปกติผมว่าคนอายุมากเนี่ย70 กว่านี่ก็เป็นโรค ความดันบ้างโรคหัวใจบ้างซึ่งก็ทุกคนก็ต้องเข้ารับการรักษาตัว นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ รับฟังได้นะครับ
แล้วส่วนตัวพี่นะที่ทำงานร่วมกับท่านมานานอะไรเงี้ยครับจะมีการไปเยี่ยมอะไรบ้างไหมครับ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ตอนนี้ท่านเพิ่มพักโทษอยู่ที่บ้าน นะครับคงให้เวลาท่านอยู่กับครอบครัว นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้ามีเวลานะครับและมีโอกาสดีๆเนี่ยผมต้องถือโอกาสไปกราบท่านอยู่แล้ว เพราะว่า เคยอยู่กับท่านมาตั้งแต่สมัยท่านเป็นหัวหน้าพรรคไทยรักไทยแล้วผมเป็นลูกพรรค ผมเป็นสสสมัยแรกเนี่ยก็ได้ทำงานร่วมกับท่านนะครับ แล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ย เห็นว่าท่านเป็นบุคคลที่สามารถแก้ไขปัญหาวิกฤตของประเทศได้หลายอย่างนะครับก็เลยชื่นชมแล้วก็ มีความเคารพนับถือตั้งแต่ได้เข้ามาร่วมทำงานกับท่านนะครับ